สวัสดีค่ะนะคะ ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ก็โหอยู่กลางสายฝนแบบนี้นะคะ อยู่กันที่ MC99 ลำลูกกาคลอง 7 นะคะเลียบคลอง 7 ปทุมธานีนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถยนต์มือสองคุณภาพเกรดพรีเมียมนะคะ ให้มาที่ MC99 ลำลูกกาคลอง 7 ของเรานะคะเรามีรถประมาณ200ตัวนี้เดี๋ยวนี้นะตอนนี้นะคะ150 คัน 150 คันนะคะยังจอดอยู่ที่ MC99 นะคะนี่เลยคือสภาพรถนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมรถแบบ รถ ใส่ล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะคะคันแรกเลยนะคะเอาใจคันแรกเลยนะคะสำหรับเชฟโรเลตโคลาโดนะคะตัวนี้เป็นยอดนิยมจริงๆนะคะ และที่สำคัญของ MC99 เหลือแค่1คันเท่านั้น เหลือแค่1คันเท่านั้นนะคะสำหรับ4ประตูสวยๆแบบนี้นะคะใครที่สนใจใครที่มองหารถ4ประตูราคาเหมือนแคป4ประตูราคาเหมือนแคปนะคะคันนี้น่าใช้จริงๆนะคะเป็นรถยนต์ปี 2018 นะคะ LT นะคะวันนี้ปอยไม่พูดเยอะหรอกแต่ว่าอยากให้ลูกค้าได้รถสวยๆจริงๆนะคะนี่คือสภาพห้องเครื่องนะคะฝาครอบคันนี้ไม่มีมานะคะลูกค้านะฝาครอบไม่มีมานะคะตัวนี้จะรีแม็กกล่องนะคะอุด EGR รีแม็กกล่องอุด EGR ค่ะคุณลูกค้า นะคะตัวนี้นะข้างในจะเป็นแบบคล้ายๆแบบมีวัดบูธด้วยเนาะนะคะคันนี้ไม่พูดเยอะเอาไปใช้กันค่ะคุณลูกค้า 419,000 บาทค่ะ 419,000 บาทเฉพาะเดือนวันแม่เท่านั้นนะคะ 419,000 บาทใครที่สนใจใครที่มองหานะคะมาที่ MC99 ได้เลยนะคะบอกเลยสวยงามมากนะคะน่าใช้จริงๆนะคะเป็นสีดำนะคะสีดำและรถ4ประตูด้วยเนาะนะคะผ่อนเดือนละ 8,000 ไปๆนะคะแล้วก็คันที่2นะคะคันที่2ยังอยู่ที่ Isuzu นะคะตัวนี้4ประตูเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็นะคะรีแม็กกล่องบุตร EGR นะคะใครที่สนใจนะคะไม่ว่าแบรนด์ เชฟหรือ Isuzu นะคะคันนี้มาพร้อมด้วยล้อแม็กใหม่ด้วยนะ มาพร้อมด้วยล้อแม็กใหม่นะคะนี่ขอบ18นะนะคะเหมาะแม็กTE นั่นเองนะคะ สวยอ่ะนะคะสีขาวสวยมาก เหมือนแบบว่าใส่กับแม็กแบบนี้อ่ะ แม็ก TE แบบนี้สวยนะปี 2018 นะคะคุณลูกค้าปี 2018 นะคะวันนี้เอาไปใช้กันค่ะราคาพิเศษเลยนะคะเพราะว่าหน้าร้านปอยขายอยู่ที่ 559,000 บาทแต่วันนี้เป็นเดือนของวันแม่นะคะเดือนสิงหาคมนะคะ63วันนี้ปอยให้ราคาพิเศษเลย 539,000 บาทค่ะ 539,000 บาทคุณฟังราคาไม่ผิดนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครที่สนใจจริงๆนะคะอยู่ที่เลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีนะคะสามารถเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะคะคันนี้บอกเลยสวยมากนะคะสวยจริงๆนะคะ นี่แล้วก็คันที่3นะคะจะเป็นแคปแล้วนะตัวนี้จะเป็นแคปนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ Isuzu X Series Isuzu X Series นะคะตัวนี้เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะคะตัวพิเศษนะคะตัวพิเศษแล้วก็ที่สำคัญได้รถปีใหม่ด้วยไมล์วิ่งน้อยปีใหม่ไมล์วิ่งน้อยนะคะเป็นรถยนต์ปี 2019 นะคะไมล์วิ่งแค่ 9,000 โลค่ะไมล์วิ่ง 9,000 โลเท่านั้นนะคะไม่ได้พูดผิด 9,000 โลจริงๆและที่เอ่ยมาเนี่ยก็คือไมล์แท้นะคะมาพร้อมด้วยล้อแม็กเวลนะคะขอบ 18 นะคะโหลดเตี้ยประมาณ 3 นิ้วนะคะโหลดลงเตี้ยประมาณ 3 นิ้วนะคะสภาพกริบๆแบบนี้นะคะนี่คือสภาพห้องเครื่องเขานะคะบอกเลยซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังนะคะซื้อไปไม่ผิดหวังและที่ปอยบอกเนี่ยราคาเนี่ยค่ะ เฉพาะนะคะสิงหาคม 63 นะคะหมดเขตสิ้นเดือนนี้ นะคะหมดเขตสิ้นเดือนนี้สิงหาคมนะคะเพจเนี่ยบอกเลยถุงพลาสติกไม่มีการแกะออกนะคะคานหน้าเดิมๆน็อตไม่มีขยับหน้าเดิมเครื่องเดิมไม่มีชนแน่นอนนะคะคือรถของ MC99 นะคะไม่สวยไม่ดีไม่กล้าเอามาลงสื่อแล้วค่ะลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นรถสวยต้องดีจริงๆนะคะกล้าที่จะโชว์ฝากระโปรงกล้าที่จะแบบเปิดทุกหมดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ คันนี้นะคะใครสนใจนะคะดูไม่ทันก็เพิ่มเพื่อนได้นะคะที่เบอร์โทร 0855514545 0855514545 วันนี้เอาไปให้ทันเอาไปให้ไวนะคะ ราคาพิเศษเลยราคาพิเศษเลย589,000 บาทอะ 589,000 บาทสำหรับ X Series โอ้ยปี 2019 นี่ค่ะค่างวดจะผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆนะคะคุณลูกค้านะกรณีฟรีดาวน์ขอลูกค้าชัดเจนนิดนึงนะคะไม่ติดแบล็คลิสต์นะจ๊ะ คันต่อมานะคะยังอยู่ที่ Isuzu เหมือนกันเป็นแคปนะคะปี 2019 แต่ตัวนี้จะได้ตัว L นะคะตัว L ก็คือรองท็อปของเขานั่นเองนะคะสภาพกริปเหมือนกันนะคะลูกค้านะเป็นสีขาวนะคะปี 2019 ไมล์วิ่ง 12,000 กิโล 12,000 กิโลคุณลูกค้าคิดสภาพ นะคะคิดดูสิสภาพไมล์วิ่งหมื่นกว่าโลนะคะสภาพกริบมากนะคะปี 2019 เนี่ยค่ะวันนี้ไม่พูดเยอะนะคะเอาไปราคาที่ 539,000 บาทนะคะเพราะว่าหน้าร้านปอยขาย 559,000 บาทเฉพาะเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะคะ 39,000 บาท เอาสิ539นะคะ จะผ่อนเดือนละหมื่นนิดๆนะคะหมื่นนิดๆกรณีฟรีดาวน์เนาะ นะคะคันต่อมานะคะคันต่อมานี่เลยคือ Ford Ranger XL Ford Ranger XL ปี 2018 นะคะคุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ปลาย 7,000 อย่างเงี้ย 6,000 ปลาย 7,000 ได้รถ Open Cab Cab เปิดได้ นะคะ ได้รถ Open Cab Cab เปิดได้เอาไปเหอะลูกค้าเนี่ยล้อแม็กเนี่ยก็ 20,000 กว่าบาทแล้วนะคะ แล้วราคาที่ปอยจะแจ้งนะคะ บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ใครมีญาติแชร์ไปให้ญาติ ใครมีน้องแชร์ให้น้องต้องรีบต้องเร็วต้องให้ไวนะคะ เพราะว่าสินค้ามือสองมันมี1ต่อ1สินค้ามือสองมันมี1ต่อ1สำหรับลูกค้าที่เร็วที่ไวจริงๆนะคะ ขอคนที่เอกสารชัดเจนไม่ติดแบล็คลิสต์ก็แล้วกันนะคะ ไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ พนักงานบริษัทเอกสารสี่อย่างสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนนะคะ หรือหนังสือรับรองเงินเดือน แล้วก็statement ย้อนหลัง 6 เดือนนั่นเองนะคะ Ford Ranger นะคะ XL นะคะปี 2018 Open Cab วันนี้เอาไปใช้กันค่ะลูกค้า ปอยจะให้ราคาพิเศษเลยนะคะ พิเศษมากๆนะคะ ฟังเลยดีนะคะ ฟังดีๆนะคะ คันนี้นะถูกโคตรถูกเลย นะคะ โคตรถูกจริงๆนะคะ ถูกมากๆเลย นะคะ วันนี้เอาไปใช้กันนะคะลูกค้านะ เอาไปราคาพิเศษเลย 369,000 บาทนะคะคันนี้นะ 369,000 บาท โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะ บอกเลย ปี 2018 แคปเปิดได้นะคะ และที่สำคัญล้อแม็ก โอ้โห ก็ 20,000 กว่าบาทแล้วนะคะลูกค้านะสภาพห้องเครื่องดูสิ สวยไหม เออ สวยมาก บอกเลยไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง 369,000 บาท ผ่อนเดือนละ 7,000 6,000 ปลาย 7,000 6,000 ปลาย ประมาณนี้ 6,900 7,000 ประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็คันนี้คันสุดท้ายนะคะ คันสุดท้ายคือ Ford Ranger นะคะ XLT XLT นะคะ ตัวนี้นะ นี่มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเขานะคะ ตัวนี้เป็นรถยนต์ปี 2016 นะคะ คุณลูกค้า เป็นรถยนต์ปี 2016 นะคะ มีโช้คเครื่อง 2.2 นะคะ 6 สปีดเกียร์ธรรมดา 2.2 6 สปีดเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจริงๆ อยากจะดูภายในอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าปอยไม่ได้รีวิวภายในให้ชมนะคะ ก็แอดไลน์มาก่อนเนาะนะคะ ปี 2016 วันนี้ปอยขายให้ราคา 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าๆนะคะ 8,600 8,800 ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นั่นเองนะคะ ปี 2016 นะคะ พิกัดร้านนี้นะคะอยู่ที่เลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานี คันนี้ 459,000 บาทนะคะ วันนี้ปอยขอฝากนี่เลย นะคะรถนี่พวกนี้นะคะไว้ในใจด้วยนะคะ ถ้าชอบจริงๆพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็แวะเวียนมาเจอกันได้นะคะ อยู่ร้านทุกวันนะคะเลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานี เบอร์โทรปอยนะคะ 0855514545 0855514545 029042882 029042882 ID Line นะคะคุณลูกค้า POYMC 123 POYMC 123 นะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม กดตรงกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ